โอ้เป็นไงคะกับงานวันนี้
ครับก็ดีใจและภูมิใจมากเลยครับโค้กก็เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยครับ
อืม
ก็มีรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับโค้กครับ
เออกับงานวันนี้ค่ะ
อืมเมื่อกี้โชว์ skill ด้วยมีการโชว์
ครับ
skill ทำอาหาร
โชว์ skill ดูเชฟทำอาหารดีกว่า
อ่าเออแต่เห็นควบคุมการทอดของทอดได้ดีมาก
ใช่ใช่ เหรอครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อูนิ่มทอดเมื่อกี้เป็นไงบ้างวินอ่ะให้หนึ่งคนให้หนึ่งคอมเมนต์
ชอบครับคือผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วครับพอไปแบบเห็นของอร่อยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรา
อ่า
enjoy อยู่แล้วครับ
อ่า
แล้วชอบพ่อครัวไหมคะ
ทำอาหารเมื่อกี้กับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
อะไรนะฮะ
ทำขนมทำอาหารบนเวทีกับมาการองอันไหนง่ายกว่ากัน
เออ
บนเวทีง่ายกว่า
อืม
เออ
นาน
เพราะมันกำลังผมมีความซับซ้อนมาก
เออหลาย
อ๋
ใช่หลายขั้น
ขั้นตอนใช่ไหม
อ
ตอนครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วเหรอวิน
ใช่ครับชอบทำครับ
อืม
ตอนที่สมัยที่แบบมีช่วงอยู่ว่างๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบเปิด
อ่า
YouTube แล้วก็ทำตาม
อ่าแล้วได้ไหมสำเร็จไหมเมนูที่ตาม
เออ
YouTube เนี่ย
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
มีเมนูไหนที่แบบทำแล้วเด็ดเด็ดสุดในความรู้สึกเรา
<laughs> ผมทำสปาเกตตี้โบโลเนสอร่อยมาก
อืม
ใครใครเป็นคนการันตีเออใครชิมใครชิม
ใครชมฮะนี้
ชิมเอง
ชิมเองชมเองเลยคอมเมนต์เอง
ชิมเองชมเองชมเอง
แล้วคนอื่นได้ชิมบ้างหรือยังคะ
เออ
ยังเลยฮะกินอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอร่อยเราก็เลยแบบภูมิใจกับเมนูนี้มาก
เอาเหรอแล้วเคยทำให้คนอื่นกินบ้างไหม
อ่ะแล้วเราทำอร่อยเราไม่คิดจะแบ่งให้เพื่อนทานบ้างเหรอให้คนอื่นลอง
เออ
เพราะว่าผมจำสูตรไม่ได้แล้ว
ชิม อ๋อ
เอา
ทำได้
อร่อยไม่
อร่อยไม่ซ้ำ
รอบเดียว
ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้
ทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอร่อยได้ครั้งเดียว
เออ
เออ
พอแล้วครับ
โอ้โหของของสวัสดิ์
แล้วก็มีเคยมีเมนูอื่นที่ทำแบบให้คนที่บ้านทานอะไรแบบนี้บ้างไหม
ก็จะเป็นเอ่อไข่ดาวไข่เจียว
อืม
อะไรประมาณนี้
เออเออไม่ง่ายๆเออ
อืมแล้วของอร่อยต้องกินคู่กับอะไรคะพี่วิน
โค้กไม่มีน้ำตาลแน่นอน
เอ
อ่
ครับผม
อ
ยิ่งอร่อยกว่าเดิมครับ
า อ่ะฝากงานวันนี้
เอาฝากหน่อยค่ะมี
ฝากงานวันนี้นะครับ
หน่อย
กิจกรรม
ได้ครับฝากด้วยนะครับผมสยาม
ที่กลางสยามเลย
is cooking นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับวันศุกร์นี้ครับจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ก็มีมากกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ ร้านมาให้เชิญแบบว่าชวนชิมกันได้เลยนะครับ อร่อยทุกร้านเลยครับ
จ้า
อ่ะโอเค
อ่ะมา
เอาเรื่องงานซีรีส์ก่อนนะ
อ่ะมาที่เรื่องของเรานะฮะ
ครับ
ที่นิตยสารฟอบยกให้เราเป็นแบบว่าดาวรุ่งเอเชียคนไทยคนแรกของโลก
ครับ โอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเป็นหนังสือนิตยสารนิตยสาร Forbes เนี่ยคือเป็นนิตยสารที่เราติดตามมานานแล้วก็เป็นแบบ
อืม
Head Magazine ระดับโลกครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่มีชื่อในนั้นครับ
เออตอนที่เห็นว่ามีชื่อเราเข้าไปนี่คือยังไงฮะตกใจไหมว่าเอ้ยเข้ามาได้ไงแล้วเป็นคนไทยคนแรกอะไรเงี้ย
ตกใจอย่างที่เล่าตอนแรกคือแบบรู้สึกว่า ของปลอมหรือเปล่า แต่ว่าพอเข้าไปเช็คก็คือเป็นของจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับ
เออ
ก็เหมือนเป็นอีก เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจหนึ่งครับให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับ
อืม เป็นผู้นำด้านแฟชั่นด้วยนะ
อืม
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ เราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าเราชื่นชอบแฟชั่นมากๆ ตอนที่แบบว่าเราได้ทำงานในวงการ แล้วก็ได้
เออ
ทดลองหลายๆลุคครับ
อย่าง taste ของวินเวลาเราวินออกงานอะไรเงี้ยเรามีส่วนในการช่วยเรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าหรือลุคต่างๆเองด้วยไม่รู้เราออกงานต่างประเทศหรืออะไร
จริงๆทุกงานเลย
เออ
ได้แม้กระทั่งอีเวนต์อะไรทุกอย่างคือเราแบบช่วยดูกันตั้งแต่แรกช่วยกันปรึกษากับสไตลิสต์ครับ
เออ สไตลิสต์ได้ทำงานไหมฮะ
ทำงานครับทำงานทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเค <laughs> แต่เราเป็นคนแบบคิดไอเดีย
สไตล์สไตล์ไหนที่
ร่วมกันคิดครับช่วยกันครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าผมชอบประมาณไหนไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาแชร์กันแล้วก็
อืม เออ เออ
รวมกันออกมา
สไตล์ไหนที่วินแบบรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดแล้วถ้าเธอได้ใส่เข้าไป
สไตล์ไหนเหรอครับ ก็จริง ๆ คือผมจะชอบแบบ oversize หน่อยเป็นชุดแบบ oversize อะไรเงี้ยครับแล้วก็กางเกงแบบว่าพอดีทรงเนี่ยครับก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบ
จริงๆอย่างแฟชั่นนี่มันช่วยแรงส่งเสริมแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับเราบ้างอ่ะวิน
จริงๆ หลายด้านเลยนะ เพราะว่าจริงๆ คือเราทำงานในวงการเนี่ยเรามีโอกาสได้ลองใส่ชุดหลายแบบมาก คือบางอย่างบางชุดเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเราไม่สามารถใส่ได้ หรือว่าเราแบบจินตนาการตัวเองไม่ออกว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็ได้ทดลองแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้เนี่ยมันก็เหมือนการเป็นการแบบเปิดโลกให้เราเหมือนกัน
อย่างตอนนี้สนุกกับแฟชั่นมากขึ้นทุกวันเลยไหมคะคุณวินครับ
กดดันไหมพี่อืม
ใช่สนุกมากเพราะว่าจริงๆ คือผมทำแบรนด์ของตัวเองด้วยครับผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแบรนด์เราครับผมแล้วก็เราไปเจออะไรมาหรือว่าเราได้ลองใส่อะไรมาที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีเราก็เลยเอามาทดลองใส่กับแบรนด์เราด้วย
อ๋อ เออ
อย่างคอนอย่าง
กลายเป็นการกดดันไหมพี่วินเวลาแบบว่าจะไปไหนมาไหนมันคนก็จะคาดหวังแล้วเพราะเราแบบเป็นผู้นำด้านแฟชั่น
แต่ละลุค
ครับก็ก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่าคือทุกวันเรา
อืม
enjoy กับการที่แบบเออเราจะหยิบชิ้นนี้มา match กับชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก
เออ
enjoy แล้วก็สนุกกับมันมากกว่าครับ
เมทวินจะไปสุดแฟชั่นได้ถึงขนาดไหนอะลูกจะมีวันหนึ่งแบบว่าเห็นสไตล์แปลกๆหรือแต่งอะไรที่แบบว่าฉีกแนวไหม
อย่างแต่ละคอลเลค
ก็ต้องลองดูครับต้องรอดูไปเพราะว่าเราก็เราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีสไตล์เทรนด์มันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ลองพยายามลองแบบใหม่ๆลองใส่ดูครับ
เออ
แต่ละคอลเลคชันใช้เวลา create นานไหมวินกว่าจะได้ออกมา
โหนานมากครับคือแต่ละคอลเลกชันเนี่ยคือเรา plan กันแบบหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับว่ามันมันเป็นไทม์ไลน์หมดเลยที่เราวางกันในบริษัทครับ
อืม
อ่ะซีรีส์เหรอเออ
อ่ะมาเรื่องละคร
ครับ
กับพี่เต้ยซีรีส์กับพี่เต้ย
อ่ะซีรีส์หน่อยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีรีส์
อ๋อซีรีส์
ตอนที่ซีรีส์
อ่า
อ๋อหนังหนังครับอันนั้นมันเป็นเป็นเป็นหนังฟิลิปปินส์ครับที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง
หนังอ่า
อ่า
ใช่ครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอดูวันที่จะ เปิดเปิดเขาเรียกว่าอะไรฉาย
ฉายเข้าโรง
ฉายเข้าโรงเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วจะเป็นช่องทางไหนบ้างวันที่เท่าไหร่บ้างก็รออยู่เหมือนกันครับ
ถ่ายทำยากไหมพี่วินอันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบไปถ่ายทำต่างประเทศเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากคือพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลย
เออ เออ
อ๋อ
ก็เป็นเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายมากๆเราพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างเต็มที่เพื่อแบบจะถ่ายทำเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่า
อ๋อ เออ เออ
เออเราแบบไม่เคยแบบได้เล่นละครที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วพอเราต้องมาใช้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
อย่างนะ
เป็นอะไรที่แบบท้าทาย
อ่า
อืม
ปัญหาก็คือพูดติดติดขัดขัดๆอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราไม่มั่นใจเนาะเพราะมันเป็นแบบเรื่องแรกของเราแต่ว่าเราพยายามเต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุด
เออ เออ
ด้วยความที่ประกบกับนางเอกต่างชาติครั้งแรก
เออ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะคุณ
โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือคือผมว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดของผมคือเรื่องภาษาเลยครับเพราะว่าแบบเราเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สคริปต์ทุกอย่างบททุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ว่าฝั่งเขาก็เขาค่อนข้างเก่งด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเออค่อนข้างกดดันเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะแบบเต็มที่
อืม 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 อ่า แต่ พี่วินก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วมั้ยเพราะเราก็เรียนอินเตอร์มา
อย่างอย่าง
<laughs> ครับแต่ว่ามันก็มันคือมันตื่นเต้นมันมันมันก็ยังกดดันอยู่ครับ
เออ เพราะมันจะไม่เหมือนการทำงานตอนเราอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างเรื่อง acting อย่างนี้วินมีปัญหาไหมอย่างการรับส่งกันระหว่างเออแต่เขาเป็นนางเอกต่างชาติแล้วเราว่าคนไทย
เออ
ผมว่าด้วยด้วยด้วย skill ของเขาค่อนข้างเก่งมากๆคือผมโชคดีด้วยที่ได้ร่วมทำงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแล้วพอพอเรื่อง acting เนี่ยเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยเรามีการ เวิร์กช็อปกันหลายรอบมากกว่าที่จะได้ถ่ายทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรื่อง acting ก็โอเคไม่ได้ไม่ได้กดดันเท่าเรื่องภาษา
อ่า
ครับ
เอออ่ะ
อ่ะ
เรื่องหนึ่ง
กลับมาที่ซีรีส์กับพี่เต้ย
อ่ะอีนิ
เออ Enigma
ครับ
เป็นยังไง feedback เป็นไงบ้าง
สอง
ใช่
พี่พี่วินหลังจากประกาศออกไป
หลังจากเปิดตัวมาแล้ว
โอ้ก็ดีมากครับดีมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำงานพี่เต้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานมาน่าจะสองครั้งก็คือ
อืม
มีถ่ายนิตยสารรอบนึงแล้วก็มีถ่ายที่เป็นตัวสินค้าสินค้าหนึ่งครับผมก็มีโอกาสอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หนังแบบที่พี่เต้ยก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันที่เขาบอกครับ
อ่า เออ เออ อืม ก็กลายเป็นแบบว่าพี่เขากลับมาบ้านหลังเก่าคือวินก็คือคนแรกเลยพระเอกคนแรก
ครับ
พระเอกคนแรกเออใช่
ประเดิมเลย
ก็เป็นเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับก็ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขบวนการอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ารอเรื่องบทแล้วก็โครงเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวรอดูรอติดตาม
ประเดิมเลย
แล้วกระแสเป็นไงบ้างพี่วินหลังจากที่แบบเปิดตัวไปแถลงไป
เราเช็คเป็นไงบ้างครับ
ได้เช็คกระแสบ้างไหม
กระแสดีครับเช็คครับเช็คกระแสดีมากเลยครับก็มีแฟนๆที่ชอบ Enigma ภาคหนึ่งมากๆแล้วก็มารอติดตาม
เออ
Enigma ภาคสองว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็มีเห็นบางคนที่แบบยังไม่ได้ดู Enigma หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาเห็น Enigma สองก็แบบเหมือนกลับไปดู Enigma หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
แต่หลายคนก็ยังอินกับนางเอกคนเดิม
feedback ดี
เอออย่างอิน
อยู่
ครับ
อืม
inter fan ยังอินกับนางเอกซีซั่นหนึ่งอยู่เป็นไงฮะ
ครับผมก็ด้วยตัวรูปแบบของเรื่องเนี่ยมันมันเป็นการเปลี่ยนเป็นภาคภาคเป็นสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอาจินเนี่ยก็จะตัวเรื่องราวเนี่ยก็จะคล้อยตามไปกับตัวละครอาจินมากกว่านะครับ
มันมีคอมเมนต์ดราม่าแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะว่าแบบว่าเออทำไมถึงแบบมาเป็นเต้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ไม่ค่อยเหมาะกับเท่าไหร่
อิน
เหมือนคนยัง move on จากแบบ
อ๋อ
เออ move on ไม่ได้ move on
อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ได้จากซีซั่นหนึ่ง
ครับ ผมว่ารอรอรอดูตัวโครงเรื่องก่อนแล้วก็บทก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบซีรีส์ที่
แม่
ค่อนข้างมี
แม่อะไร
เฉพาะทางเฉพาะ
ซับหน้าซับ
ซับซับซับแป๊บ
เหมือนกันอะไรเงี้ย
ซับซับหน้าผากให้แป๊บนึง
หนึ่งพี่วิน
แล้วเออซับหน้าก่อน
ไหลไหลลงหน้า
เออ
ไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลทางหน้าผากอะลูก
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วลูกแป๊บนึง
จะจบแล้วค่ะจะปิดจบแล้ว
เพิ่มอีกนิดเดียว
เช็ดหน้าให้มาจากด้วย
อ่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญพี่เต้ยเลย
อ่ะจะเป็น
โอ้
ไป
เต้ยหรอมึง
โห
ไหนเอ่ย
จะถือว่าเป็นขนาดนั้น
ไปขวัญ
โอเค
อ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันเอามา
อ่ะต่อต่อต่อ
ได้ครับ
คำคำถามเดิม
อ่ะต่อเลย
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากให้รอติดตามมากกว่าครับผมว่าดูแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นรูปแบบเฉพาะในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากให้ลองให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูก่อนว่าจะเป็น
เรา เราพอจะเห็นกระแสผ่านๆบ้างไหมคะที่แบบคนไม่ค่อยที่จะแบบว่าโอเค
เออ เออคนไม่ move on คนอยากไม่อยากให้
เออไม่ move on ไม่ยอม move on
คู่กันอะไรเงี้ย
ตัวผมเองไม่เห็นนะครับไม่เห็น
อืมส่วน
เออ
เลย
มากจะเห็นแต่คอมเมนต์ดีใช่ไหมครับ
ใช่เห็นคอมเมนต์ดีๆเป็นส่วนใหญ่ครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่
เออ
move on ก็ให้รอดูก่อนใจเย็นก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูก่อน
อ่า
ไม่หน่อยใช่ไหมพี่วินเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่ม
เออ
เออ
ถ่ายทำ
ได้เริ่ม
ก็มา
ก็
โปรเจกต์
แล้ว
กระแสแบบแอนตี้
เลย
ไม่น้อยครับไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยแน่นอนครับ
มา เออ
ดูเหมือนเราเข้าใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับพี่วินค่ะ
เออรับมือได้แล้ว
ครับก็ ก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็ก็รู้สึกว่าเราก็เจอ
เออ
feedback อะไรหลากหลายมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เจนวงการละ
อะไรฮะ
เจนวงการละ
เจนวงการแปลว่าอะไร
เราว่ามีประมาณว่า
ก็มาได้
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ expert
มีมีมีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้ว
อ๋อ
เออโอ้แต่
เออ
ก็
หนุ่มอินเตอร์อีกแล้ว
<laughs> ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่า
มึงกันไป
เออ
เราก็เราก็พอที่จะได้รับ feedback ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเอง
อืม
ได้คุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อยาก
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับผมใช่
อืม
โอเคนะเรียบร้อยค่ะ
โอเคนะโอเคนะคะขอบคุณ